แต่งพระเวทมาจากผ้า เนี่ยบ่เอาพระเวทเอาผ้าเข่าก็ได้เด้ อาหารการกินมีสิ่งใดอันใดก็แต่งมาเรากินน้ำกันดอกเออสองเท่านั่นนะเพราะว่าสิเป็นเอพอสิทธิ์แม่จำป่าเนาะ ฮะ เออก็คันหาบ่ท่านก็เอาตัวนี้ก็ได้คันหาท่านก็แต่ง เออเพราะว่า เออ เอา เออมาจัดทางหน้าพี่มา เอาศาสตร์มาเอาศาสตร์มาปู อยู่ใส่แน่ศาสตร์ยั่งอยู่ใส่แน่พุ่นว่างอยู่เทิงพุ่นเอามา นี่มาปูพี่มามองเป็นแปนพี่ ญาติพี่น้องอยู่ใส่แน่พากันมาเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่าสิเป็น ผู้ใหญ่กโมคุณพ่อท่องดีสัตว์เอพ่อท่องดีผู้นี้ตี แล้วก็แม่จำปี แล้วก็สุกัญญาบุปผาวิทยา สมพิษเอออะ ทะ นัชนกตี ท่านั่นชนกเนาะมา โยใสมาจุดเทียนจุดธูปขึ้น เอา เออเอาโต๊ะมาตั้งทางพี่เอาพระเขาว่างลง เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาโซโกโซคนละโยใส่แน่แม่นนอนอยู่ก็ให้ลุกขึ้น ให้ปลุกกันลุก ปลุกกันนั่งซื่นแล้วก็มาเพราะว่าสิได้จุดเทียนจุดธูป สมมาคารวะดวงจิตวิญญาณเอาธูปมาเด้อ ธูปมาจุด จุดครบพี่ครบน้องบ่หรือสิจุดแบบใด หรือสิจุดอันเดียว เอาเอาดวงไม้เอาอันไม้ธูปมันนะ เอามาเอาเนี่ยมาตั้งมาว่างมาห้องเด้อ สำหรับย่อมพ่อย่อมแม่ก็จะเฝ้าลูกเฝ้าโยเด้อค่อยอนุโมทนา หรือหากว่าค่อยเอิ่นเช่นดวงจิตเป็นญาณร่วมกันนำกันสักก้อนกันเพิ่นหาลังเทียเพิ่นมา แต่สิเห็นหน้าพี่หน้าน้องมีไปได้ในไหมหลอดฝ่ายมีไปไปแต่ผูกคอต่อแขนเออจัดหามาให้มันครบเมื่อพี่เมื่อน้องเอาผู้ละสามเส้นสามเส้น เด้อ เออเพื่อว่าจะได้ผูกคอต่อแขนพระคุณเจ้า ผูกเพื่อหยังเป็นตัวแทน ของคุณพ่อ ประสิทธิ์เป็นตัวแทนของคุณแม่จำปาเฮา เพิ่นมาเพิ่นก็สิเห็นเฮาเนาะแต่ว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นดอกเพิ่นเป็นโลกดวงจิตวิญญาณ เพิ่นมาเห็นแล้วละเห็นไผแน่เห็นพ่อแม่พี่น้องมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ไปเห็นแค่นี้เด้แม่ เพิ่นมาแต่เมื่อคืนนี่ เออมาแต่แต่หัวค่ำบนเนื้อใดบ่เอิ้นกินข้าวย่ำใดก็ได้กินน้ำย่ำนั่นเมื่อวานนี่ก็สิเอิ้นเด้เนาะหัวค่ำเนาะ เออซ้ำบ่นำมันก็บ่ไปใส่นั่งจอบนั่งเบิ่งอยู่นี่แหละพี่น้องลูกหลานผู้ใดซอยการซอยงานแม่กลัวมาเฮ็ดดีแต่บ่ลาบ่เมื่อยบ่แล้วก็เห็นนี่ พี่น้องมาอยู่นี่ได้กินข้าวอิ่มน้ำสำราญแล้วก็เห็น เมื่อคืนนี่ตั้งตีสามตีสี่แล้วก็เห็น เห็นหยังเห็นคนลักสินหมูเมียบ้าน เอาบ่มีดอกเว้าไปซื่อๆดอก บ้านเฮาเพิ่นบ่รักดอก เอาจุดขึ้นให้ว่าคำคารวะสมมาคารวะเนาะ เฮ็ดจังได อาจารย์สมชายพาเพิ่นว่าเด้อ
แล้ว แล้วหนึ่งสอง เอาจุดธูปแล้วก็แจกกันผู้ละดอกละดอกลูกหลานเพิ่นนั่นล่ะฮะ บัดนี้หลวงพ่อสิพาว่าคำขอขมา เอ่อต่อดวงวิญญาณอีแม่จำปาอีพ่อหยังก็ผัวเล่า พ่อใหญ่สิทธิ์แม่ใหญ่ป่าเนาะให้เพิ่นได้มา เออ ได้มากินข้าวกินน้ำ อนุโมทนา เออน้ำลูกน้ำหลานส่วนกองบุญมือนี่ เอาว่าตามเด้อ เออเอารูปมานำแน่ รูปเพิ่นมาตั้งเฮี้ยงกันไว้นี่รูปอีพอมีบ่ เอามานำกันนั่นละ เออบัดนี้หลวงพ่อสิพากล่าว คำขอขมาคารวะแต่สมัย แต่สมัยไอ้อีพ่ออีแม่เรามีชีวิต ลูกหลานบางคนก็ สิได้สลังพังพาด ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีได้ตั้งใจก็ดีบ่ได้ตั้งใจก็ดีมือนี้ หลวงพ่อสิพาลูกพาหลานเพิ่นกล่าวคำขอขมา ต่อดวงวิญญาณของอีแม่จำปา อีพ่อสิทธิ์ อุ้มไปก่อนก็ได้เอา ตั้งนะโมขึ้นพร้อมกันนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผู้ใดเคยด่าเล่าแห้งๆผู้ใดเคยด่าเล่าตอนเราพันตายนะว่าแห้งๆเด้อ อุกาสะอุกาสะ พวกลูกหลาน ขอขมา ก้มหมอบ ขอนอบน้อม ก้มเกียรติกีสา คุณบิดามารดา ผู้เป็นให้กำเนิด ผู้ประเสริฐ เลี้ยงลูกหวังผล กำบันดล ได้ตายไปจากโลก ลูกหลานโศก น้ำเจ้าอยู่บ่ไหล ขั้นคุณพอสิทธิ์แม่ป่าตายไปแล้ว ให้คิดเห็นความเก่า ลูกหลานเศร้า สักทอดเชหา ให้มารับเอาสา ทำบุญไปให้ ถ้าหากว่า พวกลูกหลาน ได้ด่าพ่อด่าแม่ ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี บ่ได้ตั้งใจก็ดี ได้ตั้งใจก็ดี มื้อนี้ พวกลูกหลาน ได้ทำบุญให้ ให้มารับเอาสา มาอนุโมทนา เอาส่วนกองบุญ มากินข้าวกินน้ำ น้ำลูกน้ำหลาน มาให้พรลูกพรหลาน ให้อยู่ดีมีแห้ง งวดสิมา มาบอกเลขรางวัลที่หนึ่ง ลูกหลาน ก็สิได้มีเงินมีทอง สร้างกองมหากฐินไปให้อีพ่ออีแม่อีกเด้อสาธุ สาธุเอาบัดนี้ก็ปักธูปเก็บธูปไปปักไว้ทั้งนอกเด้อ บัดนี้ก็ตั้งอกตั้งใจฟังเพิ่นอาจารย์สำรอง เพิ่นสิเล่าเอาคุณงามความดีของอีพ่อประสิทธิ์อีแม่จำปาเนาะ
เออผู้ใดยังง่ายเก็บออกร่วมกันไปปักไว้นอกไส้ค่าแถวๆนี่แหละควรบ่เข้าตาเก็บเอาน้ำพวกยมแม่แน่ เอาหาหม่องตั้งรูปตั้งภาพเด้อเจ้าภาพเฮาเอาตั้งไว้ไสก็ได้ สิกอดเอา ไม่มาสั่งว่าแถวเพื่อนสิเห็นน้ำบ่ มีขาบ่ตั้งเทิงลั่งจักโตบังกนาอาจจะลุกมาสิเอามานํที่สิบ่พาอีแม่ล่มที่ เออเอา เนี่ยมานี่ก็ถือว่าเป็นวาระสุดท้ายเทศจบแล้วสิเอิ้นเช่นดวงจิตวิญญาณของคุณแม่จำปีเออจำปา จำปีบ่ท่านตาย <laughs> เออและก็คุณพ่อประสิทธิ์เฮา ลูกเต้าสุโขสุคนเด้อขอให้ความสว่างกระจ่างจะน้อยคิดว่าคงสิเคยเห็นเคยทำแล้วล่ะเนาะ เพราะว่าการผูกคอต่อแขนนี่กะเพราะว่าอยากให้ผูกเอาไว้หาลังเตียดวงจิตวิญญาณทั้งสองท่านเดินทางมาฮอด อาจจะมากินข้าวกินปลาอาจจะมี ดวงวิญญาณจรจัดไข่ไร่ญาติขาดพี่น้องมานำเด้ มาขออยากขอกินเพิ่นว่ามาอาศัยอยู่อาศัยกินกินอิ่มแล้วว่าอีแม่จำปาเอ้ยพ่อประสิทธิ์เอ้ยมื้ออื่นเช้าบ้านตัวข่อยก็มีบุญตัวไปกินข้าวน้ำตัวข่อยเด้อบัดสิว่าแล้วก็สิบ่ได้อยู่คันบ่ได้อยู่มื้ออื่นเช้าสิอนุโมทนาบุญก็สิบ่ได้อนุโมทนาน้ำลูกน้ำหลานบุญก็สิบ่สำเร็จซั่นเด้ เออต้องมีโอกาสได้ทำบุญสร้างกุศลอีกเทื่อนึงจังสิได้มาร่วมกันอีกคือเฮาไปติดต่อการงานอีหยังบ่สำเร็จนั่นล่ะเจ้านายบ่อยู่แน่หรืออุปกรณ์บ่พอเนี่ยก็ต้องได้ไปใหม่มันสิหลายเที่ยวหลายเที่ยวเพราะฉะนั้นเฮ็ดให้มันแนมแลนให้มันทัน มีจตุปัจจัยหน่อยหลายตามกำลังศรัทธาหาเดี๋ยวเพิ่นมาจังสิก็มาผูกไว้เออผูกแขนเพิ่นไว้เอาผูกแขนหลวงพ่อสามรูปสามองค์นี่ละแล้วก็อย่างหนึ่งมีจตุปัจจัยมาป้อนใส่ยามให้เพราะว่าหาลังเทียมีการเดินทางมา ก็สิมีด่านจันตัวเห็นบ่อยู่แถวอำเภอพยัคฆ์นี่ด่านตั้งสมือด่านตั้งรถเนาะลัดรถแม่นบ่ อันถามว่าเจ้าสิไปหยังดิล่ะ อีแม่จำปาอีพ่อประสิทธิ์สิไปเอาบุญน้ำลูกน้ำเต้า เออใส่แล้วมองนี่ตั้งด้านนี่มีแนวพานบ่มีค่าจ้างรางวัลบ่เสด็จย่างบ่ได้หลายก็เยี่ยมลอยจะกวดเนี่ยเสด็จสมือนี่นะ เออจกหาคำหาบ่เห็นแล้วตายบ่ได้มาเพราะฉะนั้นลูกเต้าทุกคนกับพิจารณาเด้อโดยเฉพาะสมผิดเด้อล่ะเด้อ เออเจ้าเป็นผู้น้อยติอยู่น้ำอีแม่เออผู้น้อยอยู่นี่เนาะเอออีแม่แล้วก็สิฮู้ละแม่แม่จำปาแล้วก็พิจารณาอยู่เด้ เออถ้าเบิ่งเด้อลูกข่อยหลายๆคนผู้ใดสิฮักข่อยหลายกว่ากันเล่าว่า กันผู้ใดฮักข่อยหลายก็สิผูกผู้ละร้อยละร้อยตัวผูกแขนก็ได้ว่าสิแม่ เออกันไม่ผูกผู้ละเศร้าแล้วก็สิให้เด้อ พ่อปานนั้นลูกเข้าเท่าประสิทธิ์เอ้ยแล้วก็สิว่าสิเด้เอาเตรียมไว้เด้อพี่น้องเขาก็ได้เนาะเบ้าจริงเด้ทำบุญทำหลายได้หลาย บาดเน เกิดกับตายนายกับข้า ก่อกันมา ตะโล กอมหนึ่งโอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั่นบ่พ่อแม่นหาได้กะบ่เห็น นี่ล่ะน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายและเป็นเจ้า เหลือเป็นสงฆ์น้อ ผู้ทรง ข้าง ไปเดนอเป็นชาวไร่หรือชาวนา กรรมกรผู้ตำต้อยกะหามุมดอกดอกมอน โอ้ยน้อแม่จำปาเอ้ยพ่อประสิทธิ์เอ้ย แม่เอ้ยแม่เพิ่นว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละครหนังน้อแม่น้อ แนวหมู่นั้นสายหยังก็แสดงแต่งเองได้เป็นเรื่อง นะบาดคุณแม่จำปา ธนูศรีคุณพ่อประสิทธิ์ธนูศรีนี่แล้ว ตายจนมืดตายจนเสียง เลียอยู่ เพียง แต่สากเท่าน้อเมียน้อง แม่เอ้ยแม่ตายจากลูกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่จำปาเอ้ยแม่มาตายไปแล้วลูดบ่คือตั้งแต่ตอนแม่ไปข้าง บ่มีมือสิกลับมา บ่มีมือสิปืน ตื่น อีพ่อประสิทธิ์เอ้ยบัดว่าไทยยันเอินเพิ่นไปหาเที่ยวข้างก็ยังคงดอกเต่ามา แม่เอ้ยแม่ขันว่าแม่ไปให้ ยังสิได้ กลับมา ขันแม่นพ่อไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินมาทรมันให้แนวว่าพ่อแมวตายบ่มีมือ สิปืนเตือนเนาะฉะนั้นชนกเอ๋ย สมพี่น้อยพ่อแมวบ่มีแม่ ว่าสิเปลี่ยนคืนมาได้ดอกดังหลัง แม่จำปาพ่อประสิทธิ์เอ้ยลูกของแม่ ญาติพี่น้องของพ่อ มาคิดเห็นตั้งแต่ครั้ง แต่ข้าวบ่นอทันตายพ่อเอ้ย แม่จำปาเอ้ยก็อาศัยไผเพียงเพื่องกันก็ยันสวย ตั้งแต่ข้าวบ่ทันมวย การงานเจ้ากะบ่ขานก่อนอ แม่เอ๋ยพ่อเอ๋ย แม่เอ๋ยแม่ลูกหลานเจ้า ญาติพี่น้องของเจ้ามากินทอดเดนอก็กินข้าวดอกความอาก็กินปลาดอกความถ้วยก็กินกล้วยดอกความบี แม่เอ๋ยแม่จำปาเอ๋ยพ่อประสิทธิ์เอ๋ย ลูกสาว ลูกสายเจ้ามาคิดเห็นตั้งแต่กิน แต่ลูกแม่ยังเป็นเด็กอีแม่เอ้ ย ว่าปฏิเนยลูกของพ่อตั้งแต่เยายังเล็กเกิดมาได้ดูปาง แม่เอ้ยแม่จำปา ลูกเจ้ากินบ่เป็น แม่จำปาก็ยังป้อน ลูกแม่ นอนบ่หลับโตเจ้าก็ยัง กอมนิ่ง ว่าปสิทธิ์เอ้ยซอยแม่จำปาเลี้ยงลูกถนอมลูกจนใหญ่ ยามลูกเจ้ากันใหญ่แล้วมาตายจ่อยจากลูกไป นี่ยังปล่อยตั้งแต่ เมียง บุพผา วิทยา สมพิษตนัชนกนี่ละไว้ไอ้ให้หำละกำอกเด้อน หาความสุขบ่ มี เลย แต่เจ้าตายไปแล้ว แม่จำปาเอ้ยตกกลางคืน ลูกสาวขวัญเห็นนา ว่าปสิทธิ์เอ้ยกลางเว้นมาลูกสาวลาเบิ่งแต่ลูกเจ้าแล้ว ลูกผู้ใหญ่ผู้น้อยยกมาจูบข้างขวาย่อมาจูบข้างซ้ายใบแล้วบ่อยากวาง ในแม่นี่คุณพ่อทองดีแม่จำปีตลอดสุกัญญาบุพผาเลี้ยน้องน้องคิดเห็นลาย คิดฮอดลายเด้น้อจังได้สร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้แม่ มา รองรับกส่วนบุญน้ำด้วย ว่ามาเด้อ แม่จำปาเอ้ยว่าประสิทธิ์เอ้ยว่า มาเด้อ มาวิญญาณสองเจ้า หนึ่ง โน่เรียนเอ็น ก็แล้ว ยาอีแพ้เอ้ย หนึ่ง โอ้ยน้อพออยู่นรกเหลือปากไปโตเจ้ารกรับฟังหนึ่ง ว่ามาดี แม่จำปาเย ว่าประสิทธิ์ตาโนเสียเอ้ย เอิ้นซอยกันแน่เด้อเอ้ย ผูกให้หลวงพ่อ ว่ามาเด้อเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อ นิ่ง โอ้ยน้อแม่กันจะมาหอดแล้วเป็นวิญญาณของเจ้ามาทางใดก็ตามสร้างเด้อ มาเป็นรูปล่างกันพงเสือกะบอตี เด้อว่าในแม่นี่เป็นแม่แม่นมาใช้แนวใดใดสมผิดนาง แต่นั้นจะนกนางก็ได้มาคบกันแต่งมาลอดทา ว่ามา เด้อ ว่ามาเด้อ แม่จำปา พ่อประสิทธิ์ตนุเสียงเอ้ยเป็นบาวิญญาณเจ้า มาถึงแล้วเจ้ากะยาได้มีญาณให้เดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาละกันโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมันสิคำหนึ่ง อีแม่เอ้ยอีพ่อเอ้ย หนึ่ง มาเด้อแม่มาฟังเทศฟังธรรมมาดูหนังฟังหมอลำน้ำพวกโลกและเต่าขวางเจ้าจะอยู่โดนหนึ่งว่ามา เด้อ มาเด้อ ว่าประสิทธิ์ธนุสี แม่จำปาธนุสีเอ้ยในแม่นี่กันจะมางอดน้ำให้เจ้าไต่ความมาเนี่ยเด้อ ขันจะมาทางไหนอย่าไปสนป่าหญ้าคา ขันจะมาทางนาอย่าไปสนดอกป่าเขา แม่เอ้ยแม่กันจะมาหอดแล้ว อยากกินเกียง ลูกสาวใหญ่ลูกสาวใหญ่เจ้ากะสิเลียนไปหา ขันเจ้าอยากกินปลาลูกสาวน้อย ธนาชนกเหลือสมพิษเจ้ากะสิเลียนไปแต่ง นิ่ง โอ้ยน้อแม่อยากกินออมอยากกินแกงลูกพวกกลางกะสิหาไว้ตอน ญาติพี่น้องของพ่อของแม่กะสิหาไว้ตอนในมาทอนอย่าอยู่ดุน ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อ วิญญาณแม่จำปาธนุสีพ่อประสิทธนุสีโอ้ย มาเด้อ มากินข้าวกินปลาน้ำลูกน้ำเต้าเจ้าแน่เด้อ เอิญใส่กันแน่เปียง ว่ามาเด้อเด้อละแม่เด้อละพ่อ เหลือวิญญาณสองเจ้ามาบ่ได้ ปีหน้าน้องน้อ เพิ่นดึงจอง นี่ เหลือว่าผีพี่น้องเปิ้นตันไว้บ่ให้มาหรือว่าผีพ่อย่าเจ้าเปิ้นปั่นแบ่งหมอนทางเดิน แม่นไปเพิ่นน้ำหยังจังบ่มาทางนี้หรือว่าผีหลักบ้านเปิ้นตันทางม้อยยางนี่ ปล่อยเด้อมาเอาสมสตางลูกของแม่ลูกของพ่อได้แต่งให้เอาไปจ้างระวางทาง ว่ามาเด้อในมือนี้ดวงวิญญาณคุณพ่อ ประสิทธิ์แม่จำปาเกิดสิมาดอกถึงแล้วแนวใดดีก็ได้ว่าการโปรแกรมก็เรียบร้อย อวยพรซ้ำเมืองกานัง การโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็โตข่อยสิทรงพรสาธุเด้อแม่จำปาพอประสิทธิ์ก็ได้กันแม่ดวงวิญญาณของสองเจ้าตกทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์แน่เด้อ เนี่ยคันแม่เจ้าจังสุขไก่สุขยิ่งยิ่งให้สมดังใจปองไอ้ได้ไปเมืองแม่นโอ้ยโซสวรรค์บนป่าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีบุญแม่มีนกมากล้นกันไปนาอยู่สบายสาธิมาภายนาภาษีอันน้องมาโปรดโทษพ่อประสิทธิ์แม่จำป่าบ่มีกลับขึ้นมาเป็นผัวเป็นเมีย มาเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเต้าดังเขา เนี่ยเด้อเจ้า หนึ่ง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  แม่ โอ้ แล้วกาบา เองแม่เอ้ย หมดแล้วไปผู้สิผูกแขนนี่แม่จำปา ท่านหมดแล้วกะสิเศร้าเด้อ ท่านยังกะสิท่าเด้อ โอ้ย นา โอ้ย เอาแล้วบัดนี้ก่อนสิพ่อลงไว้สิไหวพรจากกะน้อยที่เตรียมให้เจ้าภาพตลอดทั้งผู้ใหญ่และผู้กลางและผู้น้อยผู้ทำสร้างดอกแดงบุญบาดาเด้อสาธุเด้อเจ้าภาพผู้สุคนกันใดบุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึงไก่ซาปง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 ฟ้ากระดังในเมืองไทยแน่เด้อได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงใสฟ้าให้พระลาน้ำยูกุศลสู้น้ำทรงสมประสงค์ทุกด้านกันดีได้ดอกดังไม้เอาต่อไปนี่กันมีโพกระจุดโพมีตะไลกระจุดตะไลแน่เด้อหรือว่าจุดหมดแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าหลวงพ่อเฒ่าตื่นบักแข้งจันดอกว่า เออเมื่อนี่กันเหมือนพวกพ่อเจ้านอนความอย่าผันพ่อเปียพายพวกพ่อเจ้านอนง่ายอย่าผันพ่อเปียเป่าตื่นมือเศร้ากระเป๋าเจ้าล้วนแต่เงินเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ แล้วพี่น้องโพโยนี่ก็คือดังเดียวกันเด้อมีเด้อไอ้มีสันและสันโสกับมังมีดีล้นมีรถยนต์มีล้อเงินขายอ้อยขายมันขายเขาขายปอปีนี้ขายเท่าไหร่ก็ตามสั่งเพราะว่าสิขายเห็ดถูกถูกอย่างขายได้มือละเจ็ดแปดร้อยเรียกว่าเหมือดหุ่นเห็ดนับเงินได้มือละแสน สองแสน เด้อพวกหมู่เจ้ากะยอมเท่าคู่สู่คนเอาละน้อน้อแม่มือนี่สมควรแล้วนะได้ดีก็ได้ว่าสิขอลาพวกหมู่เจ้ากำไปหน้าดอกงานหน้าพ้นสิคอยอาได้มีงานหน้าจังโทรหาฉันแน่เด้อแม่เด้อหลานสิมากันเทศให้ฉลองเจ้า อยู่สู่ยามละแม่เอ้ย จากวันนี้ตอนนี้เวลาหมดแล้วจำใจจะต้องจาก ภาคก่อนเด้อพวกพ่อแม่น้อพี่น้อง สำรองคอยเอ็ม สิห่างไกล แล้วลานา สัตว์ทาง โอ้ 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 เน่ โอ้ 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 น โอ้ยน้อยน้อย นัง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 สาธุปริโยสาสเนท้ายที่สุดจุติแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาภาพทั้งสามรูปสามพระองค์ได้ช่วยกันประคับประคองฉลองศรัทธาญาติโยมมาตั้งแต่ต้นจนถึงอวสานท้ายที่สุดนี้ขออ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ญาติโยมทั้งหลายให้มีอายุมั่นขวัญยืนปรารถนาเงินก็ขอให้ไหลมากองปรารถนาทองก็ให้ไหลมารวมให้สมความสมหวังตั้งอกตั้งใจดังรับประทานเวสสนามาก็สมควรแก่กาลและเวลาขอยึดลงปงพระธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สาธุ
หมอลำดัง ลิเกเพียบ เปิดช่องออนซอนทีวีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง หมอลำดียี่สิบสี่ชั่วโมง